จากนักเตะที่แฟนบอลยี้ทุกครั้งไม่เห็น line up ตอนนี้กลายเป็นร่างทองไปซะแล้วครับ อะไรที่ทำให้นักเตะที่แฟนบอลอยากให้ขายทิ้ง กลายเป็นหัวใจของแนวรับและแผงมิดฟิลด์ของทีม มาเจาะเรื่องราวของเขาครับ สกอตต์ แม็กโทมิเนกับการพยายามจะกู้ศรัทธาให้กลับมาอยู่ในหัวใจของแฟนผีอีกครั้ง ติดตามได้ในคลิปนี้กับผีจับยัดครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดย A Team House เนรมิตบ้านมีดีไซน์ในราคาที่จับต้องได้ พิเศษ ทำนัดกับ A Team House และแจ้งโค้ดดูบอลกับแนทรับฟรีส่วนลดค่ามัดจำ หนึ่งหมื่น บาท A Team House แบบบ้านตามฝัน งบสร้างตามคุณ สนใจคลิกที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดนะครับ จัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ ประเด็นเดียวนะครับ และนี่คือ อี พี ที่ หกสิบเอ็ด แล้วนะฮะ แน่นอนครับ ตลอด สอง เกมที่ผ่านมานะครับ ในเกมที่เจอเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เลสเตอร์ มีนักเตะยูไนเต็ดคนหนึ่งที่ โชว์ฟอร์มได้ดีจนเกินความคาดหมาย ผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนมากพอเห็น line up ปุ๊บ ไอ้นี่ลงอีกแล้ว แพ้แน่นอน โค้ชคิดอะไรอยู่ทำไมถึงจับลง แต่กลายเป็นว่าพอลงไปอยู่ในสนามแล้วครับ จบเกมปุ๊บ เออ แฟนบอลชมเว้ย จบเกมปุ๊บ แฟนบอลให้เครดิต ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับ จากการที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใช้คำว่า มีความรู้สึกในเชิงลบกับนักเตะคนนี้มาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แต่กับฟอร์ม สอง เกมหลังสุด เขาคนนี้ครับ The Scotty The McTerminator นะครับ เขากลับมาอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นไอ้แม็กโท ไอ้ลูกรักนะครับ แต่กลายมาเป็นสุดยอดมิดฟิลด์ที่ เฮ้ย แฟนยูไนเต็ดรู้สึกว่า ถ้าไม่มีเขาในแผงมิดฟิลด์สองเกมหลังสุดเนี่ยยูไนเต็ดอาจจะขาดอะไรไปก็ได้ครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของสกอตต์ แม็กโทมิเนนะครับ คืออย่างแรกเนี่ย เขาเป็นผู้เล่นที่อยู่ในช่วง pre-season กับเอริกเทนฮากมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการมาทัวร์ pre-season ที่ไทยหรือว่าที่ออสเตรเลีย หรือว่ากลับไปเล่นที่ยุโรปแล้วเนี่ยนะครับ คือเขาเรียนรู้ เข้าใจนะครับ แท็กติกของเอริกเทนฮากมาโดยตลอด พยายามจะ เกาะติดไปกับมันอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเข้าใจว่าจะทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าคือสกอตต์ แม็กโทมิเนไม่ได้โตมาเป็นมิดฟิลด์เชิงสูง เขาไม่ใช่นักเตะที่โอ้โหจ่ายบอลคมคม คุมจังหวะดีนะครับ เอาตัวรอดในพื้นที่แคบได้เก่ง คือสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตัวของสกอตต์ แม็กโทมิเนเลย แต่ว่า บางที ผมว่าคนทุกคนนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไร เอ่อ แย่ไปซะทั้งหมด มันก็ต้องมีส่วนที่ดีบ้างนะฮะ จุดสำคัญคือ ที่เราพอจะทราบกันนะครับ กับช่วงต้นซีซั่นที่เอริกเทนฮากเนี่ยพยายามจะให้ นักเตะยูไนเต็ดเล่นตามสไตล์ฟุตบอลของเขานะครับ ก็คือสไตล์แบบค่อยๆบิวเกมขึ้นไป เซตเกมขึ้นไป มิดฟิลด์ตัวต่ำต้องมีหน้าที่ในการค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นหน้าจ่ายบอลขึ้นหน้า สิ่งเหล่านี้มันมัน ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่กับความเป็นสกอตต์แม็กโทมิเนย์ส่วนหนึ่งก็คือว่า เราก็รู้อยู่ เกี่ยวกับจุดอ่อนหรือว่าจุดที่แม็กโทมิเนย์ทำได้ไม่ดีอยู่แล้วครับ ก็คือไม่ใช่จุดแข็งของเขานั่นเองไม่ว่าจะเป็นการจับบอลแรกหรือ first touch นะครับ บางทีจับห่าง จับไกลตัว จับไม่ดีนะครับ การถนัดขวาอย่างเดียวทำให้พอจับบอลกว่าจะแต่งเข้าขวากว่าจะดึงบอลได้ แทนที่ เอ่อ มันจะจ่ายบอลเดียวปุ้งป้างปุ้งป้างแล้วมาเล่นเกมเร็วได้กลายเป็นว่าทุกคนต้องมารอแม็กโทมิเนย์คุมบอลให้อยู่ เสียโอกาสไปในการบุก วิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล ก็ไม่ใช่จุดแข็งของสกอตต์แม็กโทมิเนย์ครับ บางทีการหาช่องจ่ายให้เพื่อน ทั้งๆที่มีช่องอยู่แม็กโทมิเนย์ไม่จ่าย ปาดคืนหลังบ้าง จ่ายออกข้างบ้าง เพราะว่ากลัวจ่ายพลาด หรือบางจังหวะก็ คิดว่าตัวเองเป็นแบบเควินเดอบรอยเป็นโรนัลดินโญ่ฮะ ลำเลียงบอลเลี้ยงบอลฝ่าขึ้นหน้าไป สุดท้ายสะดุดบอลล้มเองบ้าง ทำเสียบอลบ้าง เลี้ยงไปเข้าเท้าฝั่งตรงข้ามบ้าง จุดตรงนี้นะครับ แล้วบวกกับเกมรับที่ ก่อนหน้านี้ในยุคโซชายุครังนิกเนี่ย ก็มักจะยืนพื้นที่ผิดอยู่ตลอดเวลา คือเหมือนสับสนกับตัวเองว่าควรจะทำยังไงในจังหวะไหนในสถานการณ์ไหน สิ่งต่างๆตรงนี้มันทำให้สกอตต์แม็กโทมิเนย์ไม่เหมาะกับการเป็นมิดฟิลด์ที่ลำเลียงบอลจาก แดน ฝั่งตัวเองไปถึงแดนคู่ต่อสู้ แต่ว่าเอริกเทนฮากครับ เขาก็ยังคงยืนยันว่า เอ้ย เขาพร้อมจะใช้แม็กโทมิเนย์ต่อ เขารู้ว่า เออ นักเตะคนนี้นอกจากความเป็นลูกหม้อของสโมสรแล้วเนี่ยนะครับ แม็กโทมิเนย์ก็ยังมีจุดแข็งของเขาอยู่นะ ซึ่ง มันก็มาประจวบเหมาะกับการจัดทีมของเอริกเทนฮากในแผง back four พอดีครับ back four ของยูไนเต็ดที่เอาชนะใจแฟนบอลได้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เรามีสี่ เอ่อ ยอดจตุรเทพที่ผมว่าแฟนบอลอยู่ตัวละ แบ็คขวาเนี่ยถึงเดียโกดาโลจะเปิดเสาสามเปิดบอลไม่แม่น แต่ก็ดูมีความเป็นนักสู้อยู่ตลอดเวลา อย่างน้อยก็ยังสู้เพราะพัฒนาตัวเอง แฟนบอลจะบ่นจะด่ายังไงก็เอาวะมีแรงฮึด นะครับ อย่างน้อยก็ไม่ยอมแพ้ ส่วนฝั่งซ้ายแต่เรลมาเลเซีย คืออย่างน้อยนี่นี่คือฟูลแบ็กที่เข้าใจในแท็กติกฟุตบอลนะครับ การขยับหุบมาด้านในเพื่อที่จะทำหน้าที่ไปเหมือนมิดฟิลด์ตัวรับอีกคนหรือว่า inverted fullback ก็สามารถทำได้ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้อีก นะครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์เหมือนจะอยู่ตัวลงตัวแล้วกับคู่ของลิซันโดรมาร์ติเนสกับราฟาเอลวาราน ทีนี้ หลายท่านคงจะทราบว่ามันมีจุดจำกัด ผมไม่ได้ใช้คำว่าจุดอ่อนนะครับ เป็นจุดจำกัดของลิซานโดร มาร์ติเนส นั่นคือเรื่องของเอ่อ ความสูงที่จำกัดของเขา ซึ่งเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นจุดอ่อนหรอก เพราะสุดท้ายลิซานโดรก็สามารถที่จะ ชิงจังหวะโหม่งชนะลูกกลางอากาศได้ และบอลบนพื้น การเข้าบอลแรกที่เร็ว การเข้าสกัดบอลที่หนักหน่วง คือลิซานโดร อุด จุดที่มันไม่แข็งตรงนี้ด้วยความเร็วของเขาในการเข้าบอล อย่างไรก็ตาม ถ้าลิซานโดรต้องไปเจอศูนย์หน้าที่ตัวใหญ่มากๆและพิงเนี่ย คือยังก็ต้องยอมรับว่าผู้เล่นที่ตัวใหญ่กว่าจะได้เปรียบอยู่ ทีนี้เทนฮากรู้วิธีจะ cover หรือว่าอุดจุดอ่อนของ เอ่อจุดไม่แข็งแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมพูดคำว่าจุดอ่อนไม่ใช่ จุดไม่แข็งหรือว่าจุดจำกัดของ ลิซานโดร มาร์ติเนส ก็คือ การให้ราฟาเอล วาราน ซึ่งเป็นคู่เซนเตอร์ที่เข้าคู่กับลิซานโดรได้ดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ มาช่วย cover อยู่ใกล้ๆ คือถ้ามีลูกบอมลูกกลางอากาศมาวารานจะเข้าไปประชิดทาง ลิซานโดร มาร์ติเนส และอีกหนึ่งจุดนะครับที่ น่าจะช่วย ลิซานโดรในการป้องกันในกรอบเขตโทษก็คือการ drop แม็กโทมิเน่ไปช่วยป้องกันลูก cross หรือว่าลูกกลางอากาศด้วย เท่ากับว่าลิซานโดร มาร์ติเนสจะมีผู้ช่วยสองคนหลักๆครับที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ก็คือทั้งสกอตต์แม็กโทมิเน่แล้วก็ราฟาเอล วาราน นี่คือ จุดแข็งของสกอตต์แม็กโทมิเน่อยู่แล้ว เขาเป็นคนที่ลูกกลางอากาศทำได้ดี การเข้าปะทะ มันมาทดแทนเรื่องบอลแรกเรื่องทักษะอะไรที่มันไม่ได้แข็งมาก คือถ้าเป็นการใช้สรีระหรือว่าการเล่นลูกหัวลูกโหม่งลูกกลางอากาศเนี่ย แม็กโทมิเน่ทำได้ดีอยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าพอแม็กโทมิเน่มาเล่นร่วมกับวารานแล้วก็ลิซันโดรมันดูจะเข้ากันได้ดีอยู่ มันมีเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆที่แฟนบอลก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ ก็คือว่า พอคาเซมิโร่ย้ายมาร่วมทีมเนี่ย อยู่ดีๆสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ฟอร์มโดดขึ้นมาซะอย่างนั้น สิ่งสำคัญผมก็ไม่แน่ใจว่าคาเซมิโร่ไปสอนอะไร สกอตต์แม็กโทมิเน่ในสนามซ้อมหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่า เอริกเทนฮากเองก็ควรจะได้รับเครดิตนะครับ แล้วก็ทีมโค้ชทั้งหมดเนี่ยนะครับ ควรจะได้รับเครดิตในการขุนสกอตต์แม็กโทมิเน่ให้อย่างน้อยเนี่ย ยืนตำแหน่งได้ถูกขึ้นน่ะ คือหลายคนอาจจะบอกอย่างเกมเจอเลสเตอร์ เฮ้ย นักเตะเลสเตอร์เตะมายัดใส่พื้นที่แม็กโทมิเน่เอง ก็ผมว่าจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ทั้งหมด เพราะว่า เฮ้ย นักเตะฝั่งตรงข้ามมันจะมาเตะเข้าทาง นักเตะฝั่งเราได้ยังไง ถ้าเราไม่ได้ยืนพื้นที่ให้มันถูก หรือรู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะจ่ายบอลมาตรงเนี้ย อ่ะ ฉะนั้นผมให้การจ่ายบอลที่ไม่ดีของเลสเตอร์เองครึ่งหนึ่ง อีกฟากหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าแม็กโทมิเน่ทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ดีเราก็ต้องชม ไม่ดีเราก็ต้องตำหนิ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่มันไม่ได้ยากเลยครับ ก็คือการ วิ่งไล่ประกบคู่ต่อสู้แบบเงาตามตัวเลย เหมือนกับที่ ในเกมเจอเลสเตอร์นะครับแม็กโทมิเนมีหน้าที่ในการจับคีแนนดิวส์บรีฮอล แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังตอนที่แคสเซมิโร่ลงมาแล้วเนี่ยก็ให้แม็กโทมิเนไปจับเจมส์แมดดิสันแทน คืออย่างน้อยหน้าที่ของแม็กโทมิเนมันถูกจำกัดลงคุณไม่ต้องใช้ทักษะการขึ้นเกมความเหนือชั้นการจ่ายบอลเลยแค่วิ่ง ปิด playmaker ของฝั่งตรงข้ามนะครับพยายามก่อกวนไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย สร้างเกมได้ง่าย พยายามไม่ให้ key man ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็ พยายาม ยืนตำแหน่งให้มันถูกต้องมากขึ้นซึ่งผมเชื่อว่า ในสนามซ้อมเนี่ยแคเซมิโร่น่าจะมี บทบาทตรงนี้ไม่มากก็น้อยและอีกส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าเทนฮากและทีมโค้ชก็ให้ความมั่นใจแม็กโทมิเน่ว่าเฮ้ยแกทำหน้าที่แค่นี้ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปเลี้ยงบอลเป็น playmaker ไม่ต้องเป็นเอ่อปีกไม่ต้องเป็นตัวรุกไม่ต้องเป็นกลางเชิงสูงอะไรทั้งนั้นน่ะ ประกบคู่ต่อสู้ยืนพื้นที่ถูกตัดบอลนะครับมีบอลโด่งลูกกลางอากาศมา เฮ้ยวิ่งไล่อัดกระโดด take เก็บบอลจังหวะสองง่ายๆแล้วก็จ่ายให้เพื่อน นี่คือสิ่งที่ แม็กโทมิเน่ ทำได้ดีเพราะว่า กับหน้าที่ที่ เขาถูกสั่งให้ทำตรงนี้ คือเขาทำได้แล้วมันก็เป็นจุดแข็งของเขานะครับอีกหนึ่งจุดที่ ผมว่ามันช่วยแม็กโทมิเน่ได้ดีทีเดียวก็คือการมี ไตเรลมาเลเซียอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่การขยับนะครับจากแบ็กซ้ายเข้ามาตรงกลางสนามเพื่อเล่นเป็น inverted fullback หรือว่า fullback ที่ขยับมาเป็นกลางเชิงรับได้หรือว่ากลางเชิงโฮบอลได้นะครับนี่คือสิ่งที่มาเลเซียเข้าใจวิธีการเล่นในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วก็เท่ากับว่าเวลาเล่นเกมรับเนี่ยมาเลเซียจะขยับเข้ามาเหมือนกับเป็นมิดฟิลด์ที่ช่วยรับฝั่งซ้ายแม็กโทมิเน่ก็จะอยู่ฝั่งขวามาเลยเกิดความสมดุลของการเล่นเกมรับสองฝั่งมากขึ้นแม็กโทมิเน่ก็ไม่ต้องแบกการ รักษาพื้นที่ด้านกว้างของสนามทั้งหมดเพราะว่ามีมาเลเซียเนี่ยช่วยไปแบ่งอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า แม็กโทมิเน่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายในการรักษาพื้นที่ตรงกลางเพราะว่า เรามีคู่เซนเตอร์ที่ ไม่ได้ทิ้งพื้นที่ไว้เยอะระหว่างลายกองกลางกับลายกองหลังผมกำลังพูดถึงวารานกับมาร์ติเนสโดยเฉพาะมาร์ติเนสซึ่งสามารถที่จะ ขยับสูงมาเพื่อช่วยบีบพื้นที่หรือว่าช่วยช่วยดักบอลตรงกลางได้บ้างในบางจังหวะอยู่แล้วนะครับส่วนวารานเองก็สามารถจะเป็นตัวที่สอดซ้อนลิซันโรหรือว่าพอแม็กโทมิเนหลุดวารานจะสามารถเข้าถึงบอลได้เร็วเพราะเขาเป็นคนที่อ่านเกมได้ดีอยู่แล้ว ฉะนั้นแน่นอนอันนี้คือว่าตามตรงคือการเข้าช่วยนะครับของทั้งวารานและมาร์ติเนสเนี่ย มันจะดูค่อนข้างเร็วกว่าแฮร์รี่แม็กควาย หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยเซนเตอร์จะเล่นได้ดีก็เพราะมิดฟิลด์ตัวตัวรับคอยเอ่อสกรีนให้นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่ามิดฟิลด์มีเซนเตอร์ที่พร้อมจะเข้าช่วยตลอดแล้วมันก่อให้เกิดความมั่นใจซึ่งกันและกันเนี่ย คือผมว่า ทุกองค์ประกอบมันจะช่วยช่วยมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของการมีคาเซมิโร่ซึ่งพอมีคาเซมิโร่ยืนรับให้เราก็จะเห็นว่าเออแม็กโทมิเน่ก็พร้อมจะเติมสูงขึ้นไปเพื่อช่วย support เอ่อการขึ้นไปต่อบอลในแดนคู่ต่อสู้บ้างในบางจังหวะสิ่งสำคัญที่สุดผมว่า ไม่ว่าแฟนบอลจะวิจารณ์สกอตต์แม็กโทมิเน่อย่างไรก็ตามแต่ว่าสิ่งที่เราจะ มองข้ามเขาไม่ได้ครับก็คือเรื่องของหัวจิตหัวใจตลอดเวลาตั้งแต่ยุคโจเซ่มูรินโญ่ที่ แม็กซอสโตขึ้นมานะครับมาถึงยุคของโอเลกุน่าโซชาข้ามมาถึงยุคของราฟรังนิกเอยหรือว่า มาถึงยุคของเทนฮากนะครับสาเหตุที่แม็กโทมิเน่กลายเป็น มิดฟิลด์ที่อยู่ยงคงกระพันมากับโค้ช เอ่อ กี่คนแล้วล่ะนะครับสี่คนห้าคนแล้วเนี่ย สาเหตุคือ แม็กโทมิเน่มีหัวจิตหัวใจที่เฮ้ยอย่างน้อย ก็พร้อม เป็นตัวเลือกกับทีมเสมอ นะครับเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขาสู้แค่ไหนเพราะว่ามันก็จะมีวันที่เขาเล่นพลาดจริงๆมันมีช่วงที่เขาแย่จนทำอะไรก็มึนไปหมดนะครับแต่ว่าจุดสำคัญนะ ผมไม่ได้บอกว่าเขาแบบโอ้โหเอ่อสู้เต็มที่เพื่อทีมเพราะไอ้คำว่าสู้เนี่ยสู้แล้วมันทำได้ดีก็อีกเรื่องนึงแล้วก็ทำได้ไม่ดีก็อีกเรื่องนึงไอ้วันที่ผมแล้วก็หลายท่านบ่นแม็กโทมิเน่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริง นะครับแต่ว่า สิ่งที่มันเป็นจุดเด่นของแม็กโทมิเน่คือเขาพร้อมเป็นตัวเลือกกับโค้ชอยู่ตลอดเวลาตราบใดก็ตามที่เขาไม่เจ็บและแม็กโทมิเน่ก็เป็นมิดฟิลด์ที่เจ็บ ค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วประวัติการเจ็บเขามีไม่เยอะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเป็นมิดฟิลด์ที่ใช้คำว่า เมื่อทีมต้องการพละกำลังเมื่อทีมต้องการการปะทะ คือแม็กโทมิเน่สามารถให้ตรงนี้ได้แล้วปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย เเรื่องเหล่านี้เรื่องพละกำลังเรื่องการปะทะมันสำคัญมากฉะนั้นเมื่อคุณมีนักเตะที่ใช้ง่ายนะครับอาจจะไม่ต้องเชิงสูงอะไรมากแต่อย่างน้อยเนี่ยมันยังมีประโยชน์กับทีมในมุมใดก็มุมหนึ่ง ตราบใดก็ตามที่เทนฮากใช้เป็นแล้วก็ ใช้เขาในหน้าที่ที่มัน ที่เขาทำได้อะที่เขาพอทำได้ แล้วทำตามจ็อบและเป็นประโยชน์ต่อทีม ผมว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่น่าจะยังมี เอ่อส่วน ที่จะทำให้ทีมชุดนี้ เอาชนะหรือว่า เก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ในบางเกม โดยเฉพาะรอดูนะครับพอมีคาเซมิโร่ยืน ต่ำให้แล้วเนี่ยเราอาจจะได้เห็นสกอตต์แม็กโทมิเน่เติมขึ้นไปด้านบนโดยที่ไม่ต้องพะวงหลังมากขึ้นก็ได้ นะครับนี่คือภาพรวมของแม็กโทมิเน่สองเกมที่ผ่านมาที่เจอเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ เอ่อเลสเตอร์ ซึ่งเมื่อดีก็ต้องชมครับ <laughs> แต่เมื่อถ้าเมื่อไม่ดีเราก็ต้องกลับมาตำหนิกันเหมือนเดิม เพียงตอนนี้ทำได้ดีนะครับ เราก็ต้องโอเค ให้เครดิตแล้วก็ให้กำลังใจกันไป ก็แน่นอนแล้วครับ มันก็มีหลายสาเหตุการเเข้าฟอร์มของ back four นะครับ การมีคาเซมิโร่เข้ามา ผมว่ามันมีส่วนช่วยทำให้สกอตต์แม็คโทมิเนย์ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้น แต่แฟนช่องแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ เอ่อ เห็นด้วยกับผมหรือไม่ หรือว่าอยากจะเสริมประเด็นไหนยังไง คอมเมนต์ด้านล่างเป็นพื้นที่ของทุกท่านเหมือนเช่นเดิมนะครับ ทั้งหมดคือผีจัด อี พี นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า มาจัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ อี พี นี้ลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ A Team House แบบบ้านตามฝัน งบสร้างตามคุณ